นี่พี่ เมื่อไหร่พี่จะรับรักฉันสักที เอ็งหยุดพยายามเถอะข้าไม่ได้ชอบเอ็งจริงๆ ทำไมถึงไม่ชอบฉัน ฉันไม่ดีตรงไหน ความรักไม่มีใครดีไม่ดีหรอก ไม่รักก็คือไม่รัก แต่ถ้าจะรักยืนอยู่เฉยๆเขาก็รัก ไม่ ฉันไม่ยอม พี่คอยดูนะ ฉันจะทำทุกวิถีทางให้พี่มารักฉันให้ได้ ถ้าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ถ้าไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา หมอผีนี่สินะ คือที่พึ่งสุดท้ายของฉัน สวัสดีค่ะพ่อหมอ ว่าไง หนูชอบผู้ชายอยู่คนนึงอะค่ะ ก็เลยอยากจะให้พ่อหมอทำเสน่ห์ให้ เสน่ห์มนต์ดำเนี่ยมีข้อเสียมากมายนะ เองแน่ใจเหรอว่าจะรับได้ ถ้าต้องแลกมาด้วยชีวิตของเอง เองจะกลัวหรือเปล่า ไม่ว่าจะร้ายแรงแค่ไหน หนูก็รับได้หมด ขอแค่ได้คนที่หนูรักมาครอบครองก็พอ ถ้าเองไม่กลัว อาจารย์ก็จะช่วย เรียบร้อย เองไปรออยู่ที่บ้านได้เลย อีกไม่เกินสามวัน คนที่เองชอบจะไปหาเองถึงที่ เขาจะหลงเองหัวปลักหัวปั๊ม ไม่ยอมห่างเองแม้แต่วินาทีเดียวเลย เฮ้ย ทำไมเราถึงนอนไม่หลับเลยเนี่ย ตอนเนี้ยข้าร้อนรุ่มไปทั้งกายทั้งใจ ใจของข้าจะขาดอยู่แล้ว น้องมิวกี้จ้าน้องมิวกี้ ทำไมอยู่ดีๆ ข้าก็คิดถึงน้องมิวกี้จนจับใจแบบนี้ ไม่ไหวแล้ว ข้าต้องไปเห็นหน้าน้องมิวกี้ให้ได้ น้องมิวกี้จ้าน้องมิวกี้ อยู่บ้านหรือเปล่า มาหาฉันค่ำมืดแบบนี้มีธุระอะไรเหรอจ๊ะพี่ พี่รักน้องมิวกี้เหลือเกิน รักจนอยากจะกลืนกิน พี่ว่าเรามาแต่งงานกันเถอะ ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวฉันให้แม่ไปดูฤกษ์ก่อนนะว่าเราสองคนจะแต่งงานกันได้ตอนไหน ไม่ต้องดูฤกษ์หรอก แต่งมันพรุ่งนี้เลย เร็วขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะพี่ พี่อยากแต่งตอนนี้เลยด้วยซ้ำ พี่อยากอยู่กับน้องมิวกี้แล้ว ไม่อยากจากไปไหนเลย ก็ได้จ้ะ งั้นพรุ่งนี้เรามาแต่งงานกันนะจ๊ะ หลังจากที่ฉันแต่งงานกับสามี เราสองคนมีความสุขกันได้แค่แป๊บเดียว ครอบครัวของเรามีแต่เรื่องแย่ๆเกิดขึ้นติดๆกัน การเงินมีปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลัง แถมยังติดหนี้นอกระบบโดนเจ้าหนี้ตามฆ่า ฉันกับสามีจึงหนีออกจากบ้านมาหลบอยู่กระท่อมกลางป่า และสิ่งที่ฉันปวดใจอีกเรื่องก็คือ สามีของฉันเขาเริ่มมีอาการแปลกๆ เช่นเหม่อลอยพูดเพ้อเจ้อหลายครั้งที่เขาสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว บางทีก็คลุ้มคลั่งขึ้นมา หรือนี่จะเป็นกรรมที่ฉันทำเสน่ห์ใส่สามี ฉันไปยุ่งเกี่ยวกับมนต์ดำของต่ำทำให้ชีวิตของฉันแย่ลงเรื่อยๆแบบนี้ ออกไปนะ อย่ามาใกล้ข้า ข้าบอกให้เองออกไปไง มีอะไรเหรอจ๊ะพี่ ผี ผี ไล่ผีออกไป ข้ากลัว ข้ากลัว ผีที่ไหนไม่เห็นมีเลย มีสิ มันอยู่ตรงนั้นไง มันเดินมาใกล้แล้ว เดินมาใกล้แล้ว โอ๊ยฉันเราปวดหัวทำไมสามีของฉันถึงต้องเป็นแบบนี้เนี่ย นางผีร้ายอย่าเข้ามาใกล้ข้านะไม่งั้นเอ็งโดนฟันล่างขาดแน่พี่จำฉันไม่ได้หรอนี่มิวกี้เมียพี่ไงข้าไม่เคยมีเมียถอยไปเดี๋ยวนี้นะนางผีร้ายสามีของฉันเขาเป็นบ้าไปแล้วฉันผิดเองที่ทำเสน่ห์ใส่เขาจนเขาต้องเป็นบ้าแบบนี้ตายซะเถอะพี่ฟังฉันก่อนอย่า <laughs> นางผีร้ายตายแล้วข้าฆ่านางผีร้ายสำเร็จแล้วชัยโยชัยโย ชัยโย แม่ค่ะหนูมีข่าวดีจะบอกค่ะข่าวดีอะไรล่ะจ๊ะลูกหนูสอบติดหมอค่ะแม่โหจริงเหรอจ๊ะลูกแม่ภูมิใจในตัวลูกที่สุดเลยไม่เสียแรงที่แม่ทุ่มเทเก็บเงินส่งเสียลูกเรียนโรงเรียนดีๆแถมยังเรียนพิเศษอีกหนูต้องขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะที่ทุ่มเทกับหนูขนาดนี้เพราะแม่มั่นใจในตัวลูกยังไงล่ะจ๊ะว่าลูกจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังและมันก็เป็นความจริงค่ะแม่พี่คะแม่คะมีอะไรกันหรอก็พี่ของลูกอะสอบติดหมอนะสิโหจริงเหรอเก่งจังเลยอะเราต้องตั้งใจเรียนนะรู้ไหมจะได้สอบติดหมอแบบพี่ฮะแม่ไม่อยากหวังอะไรกับมิวกี้หรอกมิวกี้เป็นคนหัวช้าเรียนไม่เก่งแบบลูกส่งเสียให้เรียนอะไรก็คงเสียเงินเปล่าโหแม่ทำไมต้องดูถูกหนูด้วยถ้าเกิดหนูสอบติดหมอขึ้นมาอีกคนล่ะแม่จะทำยังไงอย่าพูดอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลยสอบตกทุกเทอมแบบแกจะเอาอะไรมาสอบติดหมอ นี่จะลูกของขวัญที่ลูกสอบติดหมอโหโทรศัพท์เครื่องใหม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่แต่หนูว่าแม่ไม่ต้องซื้อโทรศัพท์แพงๆแบบนี้ให้หนูก็ได้ค่ะหนูเกรงใจอีกอย่างมันเปลืองเงินด้วยหนูรู้ว่าแม่หาเงินลำบากไม่เป็นไรหรอกจ้ะลูกเรียนหมอก็ต้องใช้โทรศัพท์ดีๆเผื่อต้องใช้ในการทำงานส่งครูไงแล้วของหนูล่ะทำไมไม่ได้โทรศัพท์แพงๆแบบพี่บ้างแล้วแกจะเอาไปทำอะไรล่ะไม่มีความจำเป็นต้องใช้ผลการเรียนแย่ๆแบบแกนะใช้โทรศัพท์เครื่องละพันสองพันก็พอแล้วแม่โคตรลำเอียงเลยเฮ้ย อุ๊ยทำอะไรจ้ะลูกช่วยแม่ทำงานบ้านไงล่ะคะไม่ต้องหรอกลูกไปอ่านหนังสือเถอะแค่เรียนลูกก็เหนื่อยจะแย่แล้วก็ได้ค่ะแม่มิวกี้อะไรคะแม่มาเอาไม้กวาดไปกวาดบ้านเร็วทีพี่ไม่เห็นต้องทำเลยแล้วทำไมหนูต้องทำด้วยก็เราอ่ะนั่งเล่นโทรศัพท์เฉยๆงั้นเอาเวลาว่างไปทำความสะอาดบ้านดีกว่ารู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หน่อยฮึแม่ ทำยังไงดีเนี่ยแม่ถึงจะรักเราแบบพี่บ้างดูสิพี่ได้ทั้งโทรศัพท์งานบ้านก็ไม่ต้องทำมันไม่ยุติธรรมสำหรับเราเลยมันจะมีวิธีไหนบ้างนะทำให้แม่รักเราไหนลองค้นในอินเทอร์เน็ตดูสิเผื่อจะมีวิธีอะไรดีๆวิธีทำให้แม่รักเฮ้ยมีวิธีแบบนี้ด้วยเหรอทำของใส่แม่เนี่ยนะเขาบอกว่าขอชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของคนที่เราอยากทำของใส่แล้วอาจารย์จะทำพิธีปลุกเสกน้ำมหาเสน่ห์ให้มันน่าสนมากอะถ้าอย่างนั้นเราลองเอาวิธีนี้ดีกว่าเดี๋ยวลองทักไปหาอาจารย์เลยละกัน สวัสดีค่ะ อาจารย์บอกว่าแค่เราเอาน้ำมหาเสน่ห์เนี่ยไปฉีดใส่แม่ รับรองแม่จะรักเราคนเดียวตลอดไป แม่คะ นี่แน่ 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 ตายแล้วมิวกี้เอาอะไรมาฉีดใส่แม่เนี่ย เป็นยังไงบ้างคะแม่ รู้สึกรักหนูขึ้นมาบ้างไหม ลูกทำอะไรเนี่ยแม่ไม่เข้าใจ หรือว่าไอ้น้ำบ้าเนี่ยมันจะไม่ได้ผลนะ ตอบมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่มีอะไรค่ะแม่ อย่าโกหก ก็หนูอยากให้แม่รักหนูบ้างนี่นา หนูก็เลยให้อาจารย์ปลุกเสกน้ำมหาเสน่ห์นี่ให้ เขาบอกว่าเอาน้ำเนี่ยไปฉีดใส่แม่ แล้วแม่จะรักหนูตลอดไป โอ้ยเรื่องเสน่ห์มนต์ดำอะไรพวกเนี้ยมันไม่มีจริงหรอก อีกอย่างลูกไม่ต้องทำเสน่ห์ใส่แม่ แม่ก็รักลูกอยู่แล้ว ไม่จริงอ่ะ แม่ดูรักลูกไม่เท่ากัน แม่รักพี่มากกว่าหนู แม่รักลูกทุกคนเท่ากัน แต่พี่ของลูกทำตัวดีตั้งใจเรียนเป็นเด็กน่ารัก แม่ก็ต้องให้รางวัลเขาบ้างเป็นธรรมดา ถ้าลูกอยากได้รางวัลจากแม่บ้าง ลูกก็ตั้งใจเรียนแบบพี่เขาสิ ค่ะแม่